มาแล้วครับจุ่มไป เดี๋ยวให้ตะโจลากเขามาใส่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละสวยครับสวยสวย ตะโกกใหญ่ครับไซโล
น่าจะจุดไฟตั้งนานแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มา หนึ่งโลเต็มๆครับตัวนี้ สวยงาม มาจากสกล ตะวันมาเลยว่า
เนื้อยังก่อนนะ
ว่าอะไรว่า
งัวเตี้ย
ว่ายังว่าเตี้ย
งัวเตี้ยนะครับเนื้องัวเตี้ยแดดเดียว หรือว่าเนื้อเก้งครับห้อง
ตั้งนาน แต่ต้องโพสต์ลง story เมียมันจะจำมันได้ ตั้งแต่เช้าจนเย็น ต้อง ถ่ายรูปตัวลง story เนี่ยต้องขออนุญาตเมียมันปะ
คนไหน ตกปลาไม่เอาเบ็ดมา ว่าแล้วว่าชวนจะเอาเรือตาม
พ่อแล้วคนงานพ่อก็ฝากซื้อไงแต่เขาจ่ายเงินสดมาแล้วไง
อ๋อ
เขาจ่าย
ของพี่ไม่ได้มีค่าอะไรเลยของพี่ เพียวๆเลย
ขั้นตอนการลาบครับ ฟักให้ละเอียด
จ่ายเงินสดมาหนูเอาเงินสด
ซื้อหวยทุกวันเนี่ยปีนี้ยังไม่
เชื่อความสุขเหมือนเดิมครับแล้วก็มา
หนูไม่ได้ลงล่วงหน้าไว้นะแต่ถ้าเกิดหนูไม่ไป
กลับมาใช้ตังค์อยู่บ้าน
ยอดครับ
เอางานมาเสียบ เช้านะเสร็จเร็วก็ได้นะ เสร็จตอนไหนก็เสร็จ เสร็จตีสี่ก็เลย
โอ้สม
ต้มปลาครับต้มปลา แซ่บๆมันฮ้อน ใส่สาประมาณกระปั่นหนึ่งเนี่ย ใส่หรือเปล่าสา
บ่ได้ใส่วะ
เอาไปใส่
ไม่เคยกินลาบปลาที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้แขนออก
เอาความจริงเอาความจริง
จริงก็ความจริงไง
ก็ความจริงก็คือความ
มาได้กินเขา
มาเด้อกินข้าวเขาพวกเนี่ย
ต้มปลาบ่ได้ซิมนี่เนี่ยบ่ฮู้ว่าซิมบ่ฮู้ว่ามันเป็นแนวใด
ก้อยปลาเนี่ยเชฟโก้ด้วยเนี่ย